สวัสดีครับนักเรียนพบกับครูวันเฉลิมติวสร้อยอีกเช่นเคยนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การดำรงพันธุ์ของสิ่งมีชีวิต แผนผังหัวข้อในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับเราจะยังอยู่ในหัวข้อลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ พืชและมนุษย์ครับ และบทเรียนนี้ครับนักเรียนเราจะเรียนในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับว 1.3 ตัวชี้วัดป .5 ข้อที่ 1 ครับ และจุดประสงค์การเรียนรู้ในบทเรียนนี้นะครับนักเรียนคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะครับอธิบายลักษณะ ทางพันธุกรรมที่มีการถ่ายทอดจากพ่อแม่ สู่ลูกของมนุษย์ได้ครับ ข้อที่ 2 นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ได้นะครับ และข้อที่ 3 ครับมีความรับผิดชอบมุ่งมั่นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายครับ มาเข้าสู่ปัญหาชวนสงสัยครับนักเรียน เมื่อพูดถึงบทเรียนนะครับที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์นะครับเราจะนึกถึงนะครับความเป็นมนุษย์หรือว่าร่างกายมนุษย์เนี่ยที่มีอวัยวะเหมือนกันใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นแขนขาหูตาจมูก แต่ อย่างที่เราทราบกันครับว่าต่อให้มีเหมือนกันนะครับลักษณะที่มีเนี่ยก็แตกต่างกันออกไปนะครับ และในภาพนี้ครับเป็นภาพครอบครัวชาวแอฟริกันครับ ลักษณะเด่นของเขาเนี่ยนักเรียนจะพอสังเกตได้อยู่แล้วนะครับครอบครัวชาวแอฟริกันนะครับมีลักษณะใดครับที่ เหมือนกับเป็นจุดเด่นจุดสำคัญของเขาเลย นักเรียนเหมือนกับพอมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับใช้ทักษะการสังเกตเห็นภาพแล้วนั่นก็คือ มีผิวคล้ำครับ หนังตาสองชั้น จมูกโด่งและผมหยักศกครับ ของคุณครูเนี่ยผมก็หยักศกนะครับนักเรียนแต่ว่า ไม่ได้มีเชื้อสายชาวแอฟริกันนะครับเหมือนกับได้จากคุณพ่อคุณแม่มานะ และภาพต่อไปครับเป็นภาพของครอบครัวชาวเอเชียครับ ลักษณะก็จะชัดเจนเลยมีความแตกต่างจากเมื่อสักครู่นี้ ครอบครัวชาวเอเชียครับมีลักษณะใดที่สำคัญครับนักเรียน พอจะมองเห็นภาพหรือใช้ทักษะการสังเกตมองเห็นภาพไหมครับ คำตอบก็คือ มีผิวขาวเหลืองครับ หนังตาชั้นเดียวจมูกโด่งผมตรง จากทั้งสองภาพนะครับและสองครอบครัวเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะแอฟริกันหรือชาวเอเชียนะครับ มนุษย์แต่ละชนชาติครับนักเรียน มีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรครับนักเรียนสงสัยใช่ไหมล่ะครับ คำตอบก็คือ มนุษย์แต่ละชนชาตินะครับมีลักษณะที่เฉพาะและมีความแตกต่างกันออกไปครับ และจะแตกต่างกันอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้ในบทเรียนนี้ครับ เข้าสู่คำถามสำคัญนะครับลักษณะใดของมนุษย์ ที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมครับ และกิจกรรมในบทเรียนนี้นะครับจะเป็นการสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ครับ วัสดุอุปกรณ์ก็จะเป็นภาพถ่ายครอบครัวของชาวเอเชีย ชาวตะวันตก ชาวอาหรับ ชาวแอฟริกันและครอบครัวของ ชาวลูกครึ่งนะครับ ก็จะมีแว่นขยาย1อันด้วยนะครับ นี่ตามภาพเลยนะครับชาวเอเชียชาวตะวันตกลูกครึ่งนะครับชาวอาหรับและแอฟริกัน วิธีทำนะครับให้นักเรียนแบ่งกลุ่มครับแต่ละกลุ่ม ให้ผู้แทนนะครับรับภาพครอบครัวของชาวเอเชียหรือว่าชาวตะวันตกชาวอาหรับแอฟริกันหรือลูกครึ่งไป กลุ่มละ1ภาพครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนสังเกตนะครับลักษณะต่างๆเลยของบุคคลในครอบครัวเดียวกันนะครับว่ามีลักษณะใดบ้างที่คล้ายกันและแตกต่างกันครับ แล้วก็บันทึกข้อมูลด้วยนะครับ 3ครับจัดกระทำข้อมูลที่บันทึกได้นะครับให้อยู่ในรูปผังมโนทัศน์ที่แสดงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของบุคคลในครอบครัวนั้นๆนำเสนอหน้าชั้นเรียนนะครับและอภิปรายร่วมกันครับ และนี่ก็เป็นตารางนะครับการบันทึกผลการทำกิจกรรมก็จะมีทั้ง ลักษณะที่คล้ายคลึงกันด้านซ้ายนะครับแล้วก็ลักษณะที่แตกต่างกันหวังว่านักเรียนนะครับจะตั้งใจลงมือปฏิบัติกิจกรรมนี้อย่างเต็มที่นะครับ เข้าสู่คำถามก่อนทำกิจกรรมนะครับนักเรียนลักษณะของมนุษย์ที่นักเรียนต้องการสังเกตนะครับคืออะไร วาดภาพและระบุลักษณะเหล่านั้นนะครับ คำตอบก็คือลักษณะตา หู จมูก ปาก สีผม และสีผิวครับ เอาละครับนักเรียนเมื่อเราพร้อมนะครับเรามาเริ่มทำกิจกรรมการสำรวจลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์กันครับถ้าพร้อมแล้วลุยกันได้เลยครับไป เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนครับสำหรับกิจกรรมการศึกษาหรือว่าสำรวจเปรียบเทียบลักษณะที่คล้ายคลึงของ มนุษย์แต่ละชนชาตินะครับดูซิว่านักเรียนเนี่ยแต่ละกลุ่มร่วมกันศึกษาแล้วมีความเหมือนกันหรือแตกต่างกันอย่างไรแต่ละชนชาติ มาดูตัวอย่างคำตอบการบันทึกผลการทำกิจกรรมกันนะครับ ตารางด้านซ้ายมือนะครับจะเป็นลักษณะที่คล้ายคลึงกันอันนี้จะเป็นภาพรวมนะครับนักเรียนก็จะเป็นผมสีน้ำตาลดำครับ เส้นผมตรง หนังตาชั้นเดียวผิวสีขาวเหลือง ส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นลักษณะที่แตกต่างกันครับปรากฏว่าไม่มีครับ เข้าสู่คำถามหลังทำกิจกรรมครับ ครอบครัวที่นักเรียนเลือกศึกษาเป็นชาวอะไร ตรงนี้ให้นักเรียน ตอบตามที่นักเรียนได้ศึกษามาเลยนะครับ ส่วนตัวอย่างคำตอบของครูก็จะเป็น ครอบครัวชาวเอเชีย นักเรียนมีวิธีสังเกตนะครับอย่างไรครับว่าบุคคลใดเป็นพ่อแม่และบุคคลใดเป็นลูก มีวิธีสังเกตอย่างไรนะครับ คำตอบก็คือลักษณะภายนอกที่คล้ายคลึงกันครับ และลักษณะทางพันธุกรรมของครอบครัวนี้นะครับ ได้แก่ลักษณะใดบ้างก็คือ ครอบครัวชาวเอเชียเนี่ยมีลักษณะใดบ้างที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้นะครับ คำตอบนั่นก็คือ รูปร่าง นะครับหน้าตา จมูกปากสีผมความสูงสีผิวและลักยิ้มครับ ต่อไปนะครับลักษณะทางพันธุกรรมของครอบครัวที่มาจากต่างชนชาติกัน มีลักษณะที่เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรครับ ต่างชนชาติเลยนะครับนักเรียนแน่นอนครับว่าต้องมีความต่างกันอยู่แล้วแล้วคิดว่ามีความเหมือนด้วยไหม คำตอบนั่นก็คือ ลักษณะแตกต่างกันครับเช่นชาวเอเชีย มีสีผิวขาวเหลืองนะครับส่วนชาวตะวันตกก็มีผิวขาว และชาวแอฟริกันก็มี สีผิวที่คล้ำดำครับ สรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรตรงนี้เนี่ยคุณครูก็อยากให้นักเรียนนะครับร่วมกันลงมือ สรุปผลการทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะครับ มนุษย์นะครับสามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้เช่นเดียวกับพืชและสัตว์ ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับหรือถ่ายทอดจากมนุษย์รุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกนั้นเนี่ยก็จะได้แก่รูปร่างลักษณะนะครับศีรษะ รูปร่างหน้าตานะครับเส้นผมจมูก ปากลิ้นหูความสูงหรือแม้กระทั่งสีผิวครับ และมนุษย์นะครับสามารถถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมได้เช่นเดียวกับพืชและสัตว์เลยนะครับ ลักษณะที่สามารถถ่ายทอดจากมนุษย์รุ่นพ่อแม่ ไปยังรุ่นลูกได้เช่น รูปร่างลักษณะ ศีรษะ รูปหน้าเส้นผมจมูก ปากลิ้นหูความสูง ลักษณะเหล่านี้นะครับจะทำให้มนุษย์มีความแตกต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นๆเหมือนกันครับ แต่อย่างไรก็ตามครับนักเรียน มนุษย์นะครับมีความหลากหลายด้านชนชาติ มนุษย์แต่ละชนชาติจึงมีลักษณะทางพันธุกรรมที่แตกต่างหลากหลายด้วยเช่นกันครับ จะเห็นนะครับว่าจากภาพนี้เนี่ยจะมีครอบครัวชนชาติ ทั้ง5ชนชาติเลย ชาวเอเชียชาวตะวันตก ชาวลูกครึ่งเอเชียแอฟริกัน ชาวอาหรับและครอบครัวชาวแอฟริกันก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนครับ สรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันนะครับนักเรียนมนุษย์นะครับเมื่อโตเต็มที่จะมีการสืบพันธุ์นะครับเพื่อเพิ่มจำนวนและดำรงพันธุ์ครับ โดยลูกที่เกิดมาจะได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ ทำให้ลักษณะทางพันธุกรรมมีความเฉพาะมากครับแตกต่างจากสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆและมนุษย์นะครับมีการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครับเช่น เชิงผมที่หน้าผากแบบนี้นะครับนักเรียน เชิงผมที่หน้าผากบางคนก็จะเรียบตรงนะครับอย่างคุณครูก็จะมีเหมือนกับลักษณะที่โค้งมานิดนึง เห็นไหมครับชัดเจนไหม ลักยิ้มครับ ลักษณะหนังตา การห่อลิ้น ลักษณะของติ่งหู ลักษณะเหล่านี้นะครับทำให้มนุษย์เนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างมากเลยนะครับและมีความแตกต่างไปจากสัตว์ชนิดอื่นๆด้วย มนุษย์มีความหลากหลายด้านชนชาติมนุษย์แต่ละชนชาติจึงมีความหลากหลายทางพันธุกรรม ที่แตกต่างหลากหลายด้วยเช่นกันครับ สิ่งมีชีวิตนะครับทุกชนิดทั้งพืชสัตว์และมนุษย์นะครับที่มีจำนวนมากมายหลายชนิด แต่ละชนิดเนี่ยล้วน แต่มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปครับ เมื่อสิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์หรือเพิ่มจำนวนหรือขยายเผ่าพันธุ์เนี่ย ลักษณะต่างๆเหล่านี้ จะถูกถ่ายทอดจากรุ่นบรรพบุรุษไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ เราเรียกลักษณะแบบนี้เรียกว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครับ หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษานะครับเรื่องการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชสัตว์หรือมนุษย์นะครับคุณครูก็จะมีแผนภาพมาให้นักเรียนดูศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็เป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของต้นถั่วครับนักเรียน จากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกครับ ในแผนภาพนี้นะครับจะเป็นต้นถั่วพ่อพันธุ์นะครับจะเป็นต้นสูง และต้นถั่วแม่พันธุ์จะเป็นต้นเตี้ยครับดูจากภาพสังเกตเห็นชัดเจนเลย เมื่อผสมพันธุ์แล้วนะครับจะได้ต้นถั่วรุ่นลูกเป็นต้นสูงครับ แผนภาพต่อไปนะครับจะเป็นการถ่ายทอดลักษณะ ทางพันธุกรรมของไก่จากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกครับ ก็จะมีไก่พ่อพันธุ์และไก่แม่พันธุ์นะครับให้นักเรียนสังเกตลักษณะของ พ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์ให้ดีว่ามีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ไก่ตัวผู้และตัวเมียเมื่อผสมพันธุ์แล้วนะครับก็จะได้ลูกไก่ที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ แผนภาพต่อไปนะครับเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ครับ จาก รุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกนะครับ ตามแผนภาพนี้ก็จะเป็นพ่อและแม่นะครับ เมื่อ ได้ลูกแล้วก็จะเป็นลูกสาวครับ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครับ สิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเนี่ยจะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันครับหรือเหมือนกันเช่นมนุษย์ในครอบครัวเดียวกัน นะครับจะมีลักษณะที่ รูปร่างหน้าตานะครับผิวพรรณสีผมดวงตาจมูกหรือว่าปาก มีลักษณะที่คล้ายคลึงหรือเหมือนกันนะครับในขณะที่สิ่งมีชีวิตต่างชนิดกันนะครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปครับเช่น ต้นถั่วที่มีหลากหลายพันธุ์ แต่ละพันธุ์นะครับก็จะมีลักษณะของลำต้นใบดอกและผลที่แตกต่างกันครับ ลำดับต่อไปนะครับให้นักเรียนแต่ละกลุ่มร่วมกันวางแผนเลือกครอบครัวของคนในชนชาติต่างๆนะครับที่นักเรียนสนใจนะแล้วออกแบบหาภาพลักษณะต่างๆของบุคคลในครอบครัวเดียวกันของคนในชนชาติดังกล่าวนะครับแล้วเขียนชื่อชนชาติ ลักษณะทางพันธุกรรม จัดทำเป็นแผนภาพจัดทำเป็นชิ้นงานครับ และนี่ก็เป็นเกณฑ์นะครับแบบประเมินชิ้นงานมีทั้งหมด4ระดับนะครับ ให้นักเรียนจัดกระทำภาพและข้อมูลอย่างเป็นระบบสอดคล้องกันและนำเสนอด้วยแบบที่ชัดเจนถูกต้องครอบคลุมและมีการเชื่อมโยงให้เห็นภาพรวมครับ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะครับสามารถร่วมกันนำเสนอภาพนะครับและข้อมูลที่นักเรียนได้ศึกษาหรือทำกิจกรรมมา ในเรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆในห้องเรียน และร่วมกันตรวจสอบแก้ไขให้ถูกต้องครับ เอาละครับคุณครูก็หวังว่านักเรียนจะทำผลงานออกมาได้สวยงาม แต่เราก็ไปดูตัวอย่างผลงานของเพื่อนๆนักเรียนของเราด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นภาพชนชาติครอบครัวชาวแอฟริกันครับนักเรียน ลักษณะทางพันธุกรรมที่มนุษย์สามารถถ่ายทอดได้ก็จะมีผิวดำคล้ำนะครับ ลักษณะผมหยิก หนังตาสองชั้น จมูกโด่ง และริมฝีปากที่หนาครับ และตัวอย่างผลงานของนักเรียนนะครับ หรือเพื่อนๆของเราชิ้นต่อไปครับนักเรียน เป็นชนชาติครอบครัวชาวเอเชียครับ ลักษณะทางพันธุกรรมที่มนุษย์สามารถถ่ายทอดได้นะครับ ก็คือชาวเอเชียเนี่ยมีลักษณะที่ผิวสีขาวเหลืองครับ ผมดำใบหน้าแบนกว้าง ศีรษะกลมเล็ก โหนกแก้มสูงนะครับ และตาเรียวครับ เอาละครับ หลังจากนั้นนะครับให้นักเรียนร่วมกันประเมินผลงานของตนเองนะครับ และ ร่วมกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่น จัดแสดงผลงานและเผยแพร่ในเว็บไซต์ Facebook ของโรงเรียนนะครับ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ ให้นักเรียนชั้นอื่นๆต่อไป และก็อย่าลืมนะครับสำหรับบทเรียนนี้ตรวจสอบหรือประเมินขั้นตอนต่างๆ ว่ามีจุดเด่นจุดบกพร่องอะไรบ้างนะครับ จุดสงสัยที่นักเรียนอยากรู้เพิ่มเติม สามารถบอกคุณครูประจำวิชาได้เลยนะครับ เอาละครับเข้าสู่ช่วงท้ายนะครับ เรามา ทำแบบทดสอบปรนัยนะครับ ในเรื่องของการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์ครับ ข้อที่ 1 ลักษณะในข้อใดไม่สามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้ ย้ำนะครับว่าไม่สามารถถ่ายทอดจากพ่อแม่สู่ลูกได้ 1. สีผิว 2. หนังตา 3. ความสูง 4. ปานแดง ไม่สามารถถ่ายทอดได้นะครับนักเรียน คุณครูเชื่อว่านักเรียนพอจะมีคำตอบนะครับ แล้วก็เชื่อว่าตอบได้อย่างถูกต้องเลย นั่นก็คือข้อที่ 4 ครับนักเรียน ปานแดงนะครับ เหตุผลนั่นก็เพราะว่าปานแดงไม่ใช่ลักษณะทางพันธุกรรมครับ จึงไม่สามารถถ่ายทอดจาก พ่อแม่ไปสู่ลูกได้ ซึ่งลักษณะทางพันธุกรรมจริงๆที่สามารถถ่ายทอดได้ก็จะมีสีผิวนะครับ หนังตาความสูง นะครับที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรม ข้อที่2ครับนักเรียน เราได้รับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม มาจากใครครับ โหคำตอบนี้คิดว่านักเรียนน่าจะพอตอบได้นะครับ 1. พ่อแม่ 2. ลุงป้า 3. น้าอา และ 4. ครูเพื่อน เราได้รับการถ่ายทอด ลักษณะทางพันธุกรรมนี้มาจากพ่อกับแม่ครับนักเรียนเหตุผลก็เพราะว่าการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมหมายถึง การถ่ายทอดลักษณะบางอย่างครับ เช่นสีตาสีผมสีผิวความสูง จากพ่อแม่มาสู่ลูกครับ และข้อ3นะครับข้อใดแสดงถึงการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครับ 1. การมีผมยาวเหมือนแม่ 2. การมีผมตรงเหมือนพ่อ 3. การมีรอยแผลเป็นที่หน้าผากเหมือนปู่ และ 4 ครับ การมีความสามารถด้านการพูดเหมือนยาย จะเห็นว่า4ข้อนี้มีความแตกต่างกันนะครับ ข้อใดแสดงถึงลักษณะ ทางพันธุกรรม นักเรียนพอจะ ทราบอยู่แล้วนะครับคิดว่าน่าจะตอบถูกและข้อนี้ และคำตอบตอบข้อที่2ครับนักเรียนการมีผมตรงเหมือนพ่อครับ เหตุผลนั่นก็เพราะว่าลักษณะผมตรงนั้นนะครับเป็นลักษณะ ที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ครับส่วนผมยาวนะครับหรือรอยแผลเป็นหรือความสามารถด้านการพูดเนี่ยไม่ใช่ลักษณะที่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ครับ และในบทเรียนนี้นะครับการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของมนุษย์นะครับคุณครูก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะนำความรู้ในบทเรียนนี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวัน และพบกันบทเรียนหน้าครับสวัสดีครับ